สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านได้มาดูบ้านไม้เรือนไทยประยุกต์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบสไตล์นี้นะครับก็จะเห็นว่า ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีครับสำหรับ รูปทรงแล้วก็รูปลักษณ์สไตล์นี้นะครับเป็นของ ทีมงานโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดย ทีมงานผู้รับเหมานี้จะไปทั่วประเทศแล้วนะครับโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับซึ่ง การทำบ้านนะครับก็ต้องบอกว่ายอดในการสั่งนะครับคือคิวเนี่ยข้ามปีมาเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของ ปีที่แล้วนะครับเพิ่งจะมีการแบบตาม ตามตามคิวนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าคิวค่อนข้างจะยาวเพราะว่าคุณภาพค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ในเรื่องของ คือหลายๆคนที่ไปดูก็บอกว่าถ้าเกิดได้สร้างเองมันไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับบ้านส่วนใหญ่นะครับเวลาที่จะทำมันก็ต้องมีการยกสูงมันมีการขุดเท footing เทเสาขึ้นมา ยกสูงประมาณ สองจุดห้า เมตรครับเนี่ยครับอันนี้คือต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าของบ้านจะต้องเป็นคนที่จัดจัดหาในเรื่องของเสามาแล้วก็ในเรื่องของเป็นการ จ้างค่าแรงเพิ่มนะครับเสาละ หนึ่งพัน บาทนะครับในเรื่องของการที่จะยกเสาสูงขึ้นประมาณนี้นะครับบ้านหลังนี้จะอยู่ที่สิบสองต้น นะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในการที่จะมีการให้ยกสูงนะครับแล้วก็บ้านจะเป็นบ้านไม้เก่าครับทำมาจากไม้ประดู่ไม้แดงไม้เต็งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งหลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ตามที่เห็นครับข้างบนก็จะมีการ พ่นสีเคลือบไม้นะครับซึ่งก็รวมถึงการที่จะป้องกันปลวกด้วยนะครับเนี่ยนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังอ่าเป็นงานเฟี้ยมครับเข้าเดือยเข้าลิ่มประมาณนั้นนะครับทีนี้จะอ้อมมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะมีประตูไว้นะครับเพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านในกรณีที่จะมีการ ต่อออกมานะครับเพื่อที่จะทำเป็นห้องน้ำหรือไม่ก็บางครั้งอาจจะต่อมาเป็นระเบียงก็แล้วแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการให้มีประตูหรือไม่ครับบางบ้านนี่จะปิดไว้เลย ก็ต้องคุยกับผู้รับเหมาแหละครับว่าจะต้องการในรูปแบบไหนนะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการในรูปแบบของห้องน้ำที่จะต่อเติมออกมาก็ก็คุยกันเลยนะครับราคาก็สามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับหลังนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับรวมจัดส่งถ้าเกิดว่าเป็นสามร้อยกิโลเมตรจากอำเภอกันทรลักษ์ก็จะฟรีจัดส่งครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ ระยะทางไกลจากนั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ห่างจากนั้นสามร้อยกิโลเมตรทุกๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็จะคิดค่าจัดส่งอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับก็ลองโทรเข้าไปสอบถามดูได้กับผู้รับเหมานะครับเบอร์โทรรายละเอียดผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับวันนี้จะพาทุกคนได้มาดูรอบๆข้างก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง ขนาดห้องนอนครับสามคูณสี่เมตรนะครับอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาตรงกลางนี่จะเป็น ห้องโล่งเข้ามานะครับ คือสียังทาไม่แห้งครับก็เลยยังขึ้นไปดูด้านบนไม่ได้แต่เดี๋ยวจะมีภาพในเรื่องของ ห้องแล้วก็ระเบียงด้านหน้าจะให้ดูท้ายวิดีโอครับว่าจะเป็นยังไง เป็นด้านข้างครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่หน้าต่างแล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนสามารถที่จะสั่งได้ว่าต้องการที่จะเป็น กระจกไหมหรือไม่เป็นกระจกอาจจะเป็นบ้านไม้หรือจะเป็นในเรื่องของ ที่เจ้าของบ้านต้องการนะครับ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือด้านล่างครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ไม้ นะครับ ชิดเลยนะครับ บริเวณขือด้านล่าง เนี่ยเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าทุกคนได้มาดูกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจครับ ในกรณีที่หลายๆท่านชอบไม้ แล้วก็ไม่ชอบบ้านปูนประมาณนี้ และหลายคนก็จะมีความชอบที่ต่างกัน บางคนก็ชอบบ้านไม้ บางคนก็ชอบบ้านปูน อันนั้นก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นรูปทรงของบ้านไม้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะเลือกสร้างบ้านหนึ่งหลังนะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นบริเวณบันไดที่จะเดินขึ้นไปนะครับ สียังไม่แห้งครับ ก็เลย ยังให้ขึ้นยังพาทุกคนขึ้นไปดูด้านบนไม่ได้ ก็เลยนี่ครับดูบริเวณด้านข้างแล้วก็รอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวจะลงรายละเอียดในรูปแบบสำเร็จไว้ที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับเป็นประมาณนี้ครับ ตีฝ้าอะไรเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือ ห้องด้านหน้า อันนี้คือแปลนนะครับ แปลนที่จะทำเป็นแบบบ้าน เนี่ยนะครับและอันนี้ก็เป็นระเบียงด้านหน้าครับ หลังจากที่ ลงสีเคลือบเงาเสร็จแล้วค่อนข้างที่จะสวยเด่นเลยนะครับ มันสะท้อนเป็นเงาขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครับภายในห้องสามคูณสี่เมตร ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตีกระเบื้องแผ่นเรียบสวย ระเบียงด้านหน้านะครับ หลอดไฟก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการแบบไหนก็สามารถที่จะสั่งทีมงานได้นะครับ สายไฟเพื่อที่จะติดแอร์พวกนี้ก็ก็สั่งเข้าไปได้ ด้านหลังโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับบันไดจะอยู่ซ้ายขวาก็คุยกับผู้รับเหมาได้นะครับ ว่าต้องการในรูปแบบไหนอย่างไร นะครับโทรเข้าไปคุยนะครับกับทีมงานโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ